สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเอาขนมขนมลุ้นการ์ดของเรานะคะ เราก็จะมาให้ดูว่าเรามีรุ่นไหนบ้างนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นที่สี่นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนซึโกะกับทันจิโร่นะคะ หน้าซองตัวนี้ก็จะเป็นไอหนึ่งซองก็จะมีมีการ์ดหนึ่งแผ่นนะคะ มีทั้งหมดสามสิบสี่รุ่นนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบการ์ดนะคะ ทุกคน ตัวนี้เราก็มีทั้งหมดกี่อัน เรามีทั้งหมดห้าซองนะคะ ทุกคนที่ยังไม่ได้แกะ แล้วต่อไปก็จะเป็นรุ่นนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สี่เหมือนกันนะทุกคน แต่จะเป็น เห็นไหมซองมันจะสีทอง มีทั้งหมดสามสิบสี่รุ่นเหมือนกันการ์ดสามสิบสี่ใบ นี่ค่ะ อันนี้คือการ์ดทันจิโร่เรนโกกซังเซนอิสึต่างๆนะคะ ทุกคน ตัวนี้เราก็จะมาลุ้นกันนะคะ อันนี้เราก็มีอีกสี่สี่ห่อนะคะ ทุกคน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรุ่นนี้ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่หน่อย ราคาจะแพงหน่อย ซองหนึ่งก็จะประมาณอยู่ที่สองร้อยกว่าเยนหกสิบกว่าบาท นี่ค่ะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเหมือนสติกเกอร์ อันนี้เราเคยแกะไปแล้วนะคะ ไปย้อนดูได้ แล้วเราก็ซื้อมาอีกค่ะ เพราะเรายังได้ไม่ครบนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นการ์ดแผ่นเล็กเห็นไหมทุกคน เป็นสติกเกอร์ อันนี้เราได้มาอีกสองซองค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นซองสีขาวนะคะ ทุกคน เห็นไหม ทันจิโร่ ตัวนี้มีทั้งหมดกี่รุ่นนะ ไม่เห็นมันบอก ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดเล็กเหมือนกันกับตัวตะกี้นะคะ ทุกคน เป็นรุ่นใหม่ ราคาจะแพงหน่อย อันไหนที่ออกมาใหม่ก็จะแพงหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ประมาณนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้เราได้มาอีกสองห่อ แล้วก็ตัวนี้ที่เพิ่งที่เพิ่งแกะไปตะกี้ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นซองมันจะเป็นลักษณะเล็กกว่าตะกี้หน่อย นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เหมือนกันนะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหม มันเป็นของลอตเต้นะคะ ตะกี้เป็นของแบงไดนะคะ อันนี้เป็นของลอตเต้ ของลอตเต้จะแพงหน่อยนะทุกคนดูดิ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดไซส์เล็กเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ ทุกคน เห็นการ์ดไหมการ์ดเขาโชว์เล็กๆเอากับกับหัวอีก เล็กไม่พอกลับด้านอีกนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นการ์ดไซส์เล็กนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซองสีแดงดำตะกี้เป็นดำเขียวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราเพิ่งแกะไปนะคะ ทุกคนไปย้อนดูได้มีทั้งหมดห้าห้าคลิปนะคะ ทุกคนไปย้อนดูได้ค่ะ แล้วก็จะมีคลิปเต็มด้วยนะคะ ไปย้อนดูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมลุ้นการ์ดที่เรากำลังจะแกะต่อไปนะคะ แล้วก็จะมีพวกนี้ก็นี่ค่ะเห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่สิบสามเสียดายเราเราไปเห็นในอินเทอร์เน็ตรุ่นที่สิบสองนะ แต่เราอยากได้การ์ดใหม่ แต่ถ้าราคามันไม่แพงมากเดี๋ยวเราจะซื้อมารีวิวอีก อันนี้เราได้รุ่นที่สิบสามมาค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุด ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นขนม มันจะเป็นเหมือนช็อกโกแลตเป็นก้อนนะทุกคนดูดิ เห็นไหม นี่ค่ะ การ์ดจะอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราก็จะแกะกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เขาบอกไหม มันมีการ์ดทั้งหมดกี่แผ่น กี่รุ่น อันนี้เขาไม่ได้บอกนะคะทุกคน อันนี้ของแบงไดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นราเมงจิตใจราเมงนะคะทุกคน ราเมงแบบมาม่าบ้านเราก็มาม่า มาม่าเล็กอะค่ะ มาม่าสำหรับกินเล่นนี่ค่ะ ตัวนี้อุ๊ย ตัวนี้เขาไม่บอกว่าเป็นอะไรเขาให้มาลุ้นเองนะทุกคนว่าเป็นการ์ดอะไร การ์ดจะอยู่ด้านหลังตัวนี้การ์ดจะยาวหน่อย ตัวนี้เราเคยแกะมาแล้วนะ เราซื้อมาแกะอีกเพราะเรายังได้ไม่ครบ นี่ค่ะ อันนี้เซตนี้เราได้มาสองซอง ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะทุกคน เป็น ไม่รู้ว่าจะมีการ์ดหรือเปล่า แต่เราเห็นแล้วมันน่ารัก มันเป็นคล้ายๆ เซมเบ้หรือเปล่า เป็นคล้ายๆเซมเบ้นะคะทุกคน เป็นขนมข้าวเกรียบทอดอะไรประมาณนั้นนี่แหละ แต่ห่อมันใหญ่มาก แต่เรายังไม่รู้ว่าด้านในมันจะมีการ์ดมีอะไรให้เราหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยรอลุ้นกันคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนเห็นไหม แล้วก็ต่อไปอันไหน อันนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ลุ้นการ์ดเหมือนกัน อันไหนที่มันแพงมากไปเราก็จะเอามาไม่เยอะนะทุกคน อันนี้การ์ดอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวก็รอแกะนะคะ แล้วก็ตัวไหนอีก เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้น่าสนใจมาก ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนฉากอะทุกคน ฉากในละครนะทุกคนเห็นไหมนี่ค่ะ การ์ดอยู่ด้านในนี่มีฉากแต่ละฉาก มีทั้งหมด วิมีทั้งหมดเก้า เก้าฉากอ๋อ เก้าฉาก เออ เราต้องได้ให้ครบนะทุกคน วันนี้เราได้มาสองห่อนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ฉากไหนบ้าง นี่ค่ะ แต่ตัวนี้จะแพงหน่อย สามร้อยกว่าเยนก็เกือบร้อยนะทุกคนนี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น อะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆหมากฝรั่งนะคะทุกคน ของดาบพิฆาตอสูรกัน ไม่รู้ว่าจะมีการ์ดด้านในหรือเปล่า ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกัน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ได้มาสองซอง แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเยลลี่เนาะทุกคน ตัวนี้จะเป็นเยลลี่ลุ้นการ์ด เห็นไหม การ์ดจะอยู่ด้านหลัง นี่ค่ะ ได้มาสองซอง แล้วก็ตัวนี้ป๊าบอกว่าป๊าเพิ่งไปได้มา เพิ่งไปเห็นมันออกมาเป็นเนซึโกะก่อนหน้านี้เราเคยแกะแล้วนะคะทุกคน เราเคยแกะแล้ว มันจะเป็นการ์ดแผ่นเล็ก มันจะมีหลายรุ่นแต่ตัวนี้ออกใหม่ค่ะ เป็นเนซึโกะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมากฝรั่ง อันนี้เราไปเจอมันลดราคานะทุกคน ถ้าไม่ลดก็ก็แพงอยู่นะ ตัวนี้ถ้าไม่ลดก็ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบกว่าบาทนะคะ ทุกคนประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะสี่ร้อยกว่าเยน มันลดครึ่งราคาก็เหลือ หกสิบกว่าบาทนะทุกคน เป็นลูกอมเราได้มาสองอัน นี่ค่ะ ลายเซ็นอิซึกะเนซึโกะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะทุกคน ก็มีไหนอีก มีไหนอีก ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะลุ้นการ์ดไหมคะ น่าจะเป็น ขนมหน้าของตัวการ์ตูน ต่างๆนะคะทุกคน ตัวนี้ก็ยังไม่แกะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะรีวิวตัวไหน แล้วก็ตัวนี้ทุกคนดู อันนี้มันมาเป็นเหมือน อันนี้เราได้มาสองขวด ลักษณะมันเป็นขวด เราจะได้มาสองขวด มีวันพีซ มีวันพีซขวดหนึ่งนะทุกคน ข้างในเหมือนเป็นขวดแก้วเลยอะแล้วมี Kimetsunoyaiba อีกขวดหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้มันเป็นป้าป้าโคเรจูสือ อันนี้ จูสือ มันคล้ายๆแชมเปญทุกคนนี่ มันเป็นแชมเปญสำหรับเด็ก แต่เราไม่รู้ว่าข้างในจะมีการ์ดหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ค่อยมาลุ้นกันต่อนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็คือขนมทั้งหมดที่รอรีวิวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตะรีวิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเร่งถ่ายคลิปรีวิวให้หมดเร็วๆนะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย